อย่างถ้าสมมติลูกค้าสั่ง4 กิโลใช่ไหม เราส่งฟรีห้องเย็น เท่ากับว่าลูกค้าได้กำไร1 กิโลนะ เพราะว่าค่าส่งห้องเย็นมัน200 กว่าบาท ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียสวัสดีจ้า
หมูสวัสดีจ้า
เมื่อนี้ได้ยำปลาหมึกอาเจนพี่น้อง สองตัวใหญ่ๆมีไข่พร้อมด้วยนี่ไข่ปลาหมึกก็มีน้ำหมูอ่อนใส่วุ้นเส้นไปน้ำเครื่องเคียงแบบหลายคักหลายแน่ เฮ็ดเองแซ่บแซ่บเพิ่งเฮ็ดเสร็จพี่น้องเหงื่อแตกเหงื่อแตกมาขออันซดน้ำก่อนนะพี่น้อง แซ่บครับ
มาจ้าแซ่บๆต้องกัน
มาแซ่บๆกันพี่น้อง
เอาขอชิมหมึกกัน
กินรส
หมึกแซ่บบ่
แต่ว่า หมึกมันจะ เหนียวไหม <laughs> หมึกพวกนี้มันมักเหนียวดินี่ แซ่บ
อืม
หนวดปลาหมึก
ทำไมทำอะไรก็แซ่บไปหมด
โอ้โหแม่แซ่บ เครื่องเคียงเยอะมาก วันนี้ใช้เป็นหอมแขก
อืม
มา ผมอ่ะ
อืม ทำไมผักเสือกขมอ่ะ
วุ้นเส้นกินได้ง่ายมากเลยนะแซ่บครับ รสชาติจะออก เผ็ดเปรี้ยวเค็มแล้วก็ ไม่หวานนะครับพี่น้อง
ไปอยู่ใกล้ๆผักสาระแหน่น่ะ ผักสาระแหน่
นะ
นี่ไง อยู่ทุกถาดอยู่ทุกเมนู ตอนนี้ขมเป็นต่างหาก บ้านฉันเรียกผักเสือกนะ
ไข่ไหม
ไขมันไม่ใช่ไข่เรา
ไข่ปลาหมึก แซ่บ เครื่องเคียงสมุนไพรเยอะมาก
ขมป่ะ
ขมอร่อยดี <laughs> ชอบกินขม
กินมาได้ ขมเกิน
หอม
ใส่หอมเยอะไปนะ
หัวหนึ่งไข่หมดเลย มันดูแบบว่า เยอะๆนะ
เผ็ด
เผ็ดดีนะ
โอ้ย
บอกลูกค้าแน่ คุณเลยสิสั่งกับฝากสั่งมาเด้อไส้กรอกอีสาน แหนมเนื้อแหนมหมู แหนมเนื้อแหนมหมู หม่ำเนื้อ
ถ้าสามารถสั่งเข้ามาได้เลยนะจ๊ะไส้กรอกหมูล้วนไส้กรอกวุ้นเส้น ไส้กรอกหมูล้วน1กิโล290 บาทไส้กรอกวุ้นเส้นราคาเท่ากันจ้า1กิโล290 บาทสั่ง1กิโลมีค่าส่ง35 บาท สั่ง2กิโลส่งฟรีสั่ง4กิโลส่งฟรีห้องเย็นจ้า หม่ำเนื้อแหนมหมู แหนมเนื้อ แหนม
เอาแล้ว
หม่ำเนื้อแหนมหมูแหนมเนื้อ เนื้อแดดเดียวหมูแดดเดียว สามารถสั่งเข้ามากันได้นะจ๊ะ พร้อมขายจ้าพร้อมขาย
เดี๋ยวได้บินแล้วไม่ได้กินของแซ่บของนัวนะ
ช่วยเหลือค่าเครื่องหนูนะจ้า
บางคนถามว่า
นี่ไง
เขาเห็นขายของดีอยู่ทำไมต้องไปเมืองนอก มันแค่พออยู่พอกินนะ มันไม่มีเงินเก็บ
มันไม่ได้ดีขนาดนั้น
เราอยากมีเงินเก็บ อยากมีเงินปลดหนี้ก้อนใหญ่
ชีวิตจะเป็นหนี้ก้อนใหญ่อยู่จ้า
ก็เลยจำเป็นต้องไปพี่น้องจ๋า
ขายของดีบางคนก็ขายของดีกำไรดีอยู่นะ
ทำดีที่ไหนอะ ทำไรอะ
บางคนไงบางคนเขาว่ากำไรดีอยู่นะ บางคนเขาว่าเคยทำแล้วกำไรดีอยู่นะ ใช่คนอื่นอาจจะกำไรดีแต่กับสำหรับเรา
แค่นิดหน่อยเอง
กำไรมันได้นิดหน่อย
อย่างถ้าสมมติลูกค้าสั่ง4 กิโลใช่ไหม เราส่งฟรีห้องเย็น เท่ากับว่าลูกค้าได้กำไร1 กิโลนะ เพราะว่าค่าส่งห้องเย็นมัน200 กว่าบาท เท่ากับราคาสินค้าเรา
ขาย1 กิโล290 บาท หมูสับกิโลละ150ค่าเครื่องค่าถุง
ค่าไส้
ค่า
ไม่หลายอย่างนะ
หลายอย่าง <coughs> 1 กิโลได้กำไรประมาณ30 บาท20 40 บาท ไม่เกินนี้จ้ะ ถ้าเจ้าอื่นเนี่ยเขาจะได้เยอะเพราะว่าเขาให้เน้นเครื่องแบบเรา
ของเราก็กระเทียมก็เป็นกระเทียมไทย กลีบเล็ก ไม่ได้ใช้กระเทียมกลีบใหญ่เหมือนเขา
ถ้าใครสนใจก็สั่งได้นะจ๊ะ
ฉีกไปเหงื่อแตกไป อันไหนเป็นปลาหมึกอันไหนเป็นหอมเนี่ย
ไม่รู้ว่าเยอะไปหมดเลย หอมนะไม่ใช่ปลาหมึก ใครจะเหมาสั่งไป ช่วยเหลือ อะไรนะ
เขาไม่มีเวลาย่างกินหรอกเธอ
ก็ให้ย่างให้ก็ได้ อุ่นได้อยู่ไปถึงก็ย่างกินได้เลยไง <laughs> อยากขายเนาะ <laughs> อยากได้ตังค์เนาะ รู้ไงปลาหมึก
นะ
นี่นะไข่มันด้วยนะ
นะ นี่ไงไข่มัน เนี่ย ไข่ปลาหมึกเนี่ย
อิ่มไหมเห็นไหม เอาเขี่ย เขี่ยไปไหนล่ะ นี่อ่ะปลาไข่มัน นี่ก็ไข่ นี่ก็ไข่ นี่ก็หางเนี่ย นี่ก็ไป นี่หางปลาหมึก
นะ
นี่
เนี่ย หอมปะเนี่ย
นี่
มันเป็นหางจังได
นู่น อยู่ตรงนู่น อันนึงนู่น เอามาหมดแล้ว ตากก่อน
อร่อยมาก
ไปแล้ว ไปทั่วถาดแล้ว
หาเคลียร์กินก่อน ส่วนน้ำตะบงแล้วล่ะ
ได้เลยเอ้ย
แซ่บ แซ่บคัก ไม่ต้องจะสียำ ต้องรสนี้เลย เอามื้อนี้ไปแล้วครับพี่น้อง กราบขอบพระคุณหลายๆ ด้วยครับเด้อ ที่ซอยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องข่อยกับน้องโมไว้ พ้อกันคลิปหน้าครับ มื้อนี้ไปแล้วครับพี่น้อง สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
อยู่ดีมีแฮงสุขทุกคนเด้อ อันทหารเกณฑ์ก็ขอให้อยู่รอดปลอดภัยทุกผู้ทุกคนเด้อ ส่งกำลังใจพี่น้อง พอแล้วล่ะ
ก็ใจอ่ะ